ดีค่ะ ช่องรัศมีฟรีสไตล์ค่ะ มื้อนี้สิมาทำกล้วยบวชชี ช่วงนี้เป็นเทศกาลกินเจ พอดีน้องสาวเอากล้วยมาให้สามหวี ก็เลยก่อเตาถ่านพี่น้อยเบิ่งเด้อ <laughs> ก่อเตาถ่านควนกุ๊บ ขั้นจะไปเฮ็ดหน้าบ้าน เสียงรถเสียงนู่นเสียงนี่พี่น้อง อันนี้กล้วยค่ะ มาเป็นกล้วย กล้วย กล้วยของเรา แช่น้ำปูนใสพี่น้อง ล้างแช่น้ำปูนใส ออกแช่น้ำปูนใสไว้ ครึ่งชั่วโมง เป็นอย่างจังแช่น้ำปูนใส แช่แล้วสิได้หนึ่งค่ะนะพี่น้อง ลืมเอากระชอนมาเดี๋ยวไปเอากระชอนก่อน แช่ครึ่งชั่วโมงพี่น้อง แล้วก็มาล้าง ล้างน้ำปูนใส ออก มันยังบ่เหม็น แนมเห็นบ่อ่า ล้างน้ำปูนใสออก ล้างหลายๆน้ำ ล้างสะอาดแล้วเข้าก็ใส่หวด หนึ่ง สามหวีพี่น้อง โอ้ย อยากได้สกระเด็นเนาะ สามหวี ถ่ายเองนะคะ ขออภัยด้วยค่ะเด้อ ผิดพลาดประการใดก็ได้ ถ่ายเองค่ะ เข้าก็มาหนึ่ง ใส่ใบเตยเนี่ยมันจังหอมพี่น้อง หนึ่งไว้ ถ้าอยากรู้ว่ามันสุกหรือมันใส่ได้แบบใดนะพี่น้อง เอาไม้เอาตะเกียบจิ้มเบิง เอาตะเกียบจิ้มเบิง ซึก ก็คือมันสุกมันใส่ได้ ถ้ามันยังแข็งมันบ่นิ่ม ก็คือใส่บ่ได้พี่น้อง ส้มตำเจจ้ะ มาเด้อมาเด้อ อัดคลิปนะคะ ข้างบ้านเอามาให้ส้มตำเจ ลาบปากนะได้อยู่ใกล้ข้างบ้านกับเจ้าท่านเจตลอด มีแคบหมูเจอีกนะพี่น้อง อันนี้คือน้ำบักนาวโฮที่รัศมีทำ มีผักพร้อม อาหารเจ น้องเขยมาแล้ว อัดคลิปอยู่นะคะ เดี๋ยวซีสต็อปไว้ก่อน น้องเขยมาแล้ว น้องสาวมาแล้ว
โดนฝนเหรอวะ
หน้าตาสมจำเจพี่น้อง
ตายรถก่อนมันคนหนึ่ง
แล้วก็ มีแคบหมูเจ ปลาร้าเจ อันเดียว ซีอันนั้นกดไว้ซะก่อน เดี๋ยวไว้ถ่ายเห็ดกล้วยบวชชีเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่า เดี๋ยวน้องเขยมา มันได้แล้ว พี่น้อง เอานี่จิ้มเบิง ก็มันเปื่อยแล้ว แบบนี้มันสุกแล้วพี่น้องเอ้ย เตาถ่านหอมหอม รัศมีมากเห็ดเตาถ่าน เดี๋ยวสิไปใส่น้ำ เบิ่งอันนี้ไปก่อนใส่น้ำ ได้ใส่อันนี้ตั้ง เห็ดเตาถ่านเนี่ยสะใจอุ๊บ ยัดแก๊สเมิดหนะพี่น้อง หัวกะทิหางกะทิบ่ จะต้องหานี่มาปิดไว้เดี๋ยวจะยกสูงๆยกไว้ก่อนย่านสิ่งสกปรกหล่นใส่ หลังคาบ้านเวลาฝนตกนี่ก็ฝนก็จะตกพี่น้องเอ้ยฝนนี่นี่แล้วจะได้เอาฝาปิด ให้หม้อเดือดซะก่อน หัวกะทิหางกะทิ คันใส่ถ่านอีกผัดยัน มันเดือดแล้วมันก็เสียนั่นเนาะพี่น้องเนาะ ใส่อีกไปเนาะ สิเติมถ่านใหม่ แต่มันก็ฮ้อนอยู่นะ มันบ่สะใจ เติมถ่านก่อนเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยอยากจี้กับจี้เลยเนาะ อยากจีข้าวจี คือบ้านเฮา ถ้าให้น้ำมันเดือดพี่น้อง หันไปเบิ่ง โฟกัสเยอะๆ เดือดเร็ว บ่เดือดธรรมดาเด้อเดือดจริงๆ เดือดปักๆ หางกะทิหัวกะทิ เดือดจริงๆ เดือดปักปัก เดือดอาลีอะหรอ ใส่น้ำตาลปิ๊บเนาะพี่น้องเนาะ เอาคักๆบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ย คนคนให้น้ำตาลละลาย น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลทรายค่ะ พักก่อนนะคะ อันนี้เกลือค่ะ เดี๋ยวก็เด้อมีหมด หมดในน้ำตาลอันนี้นะ น้ำตาลปี๊บ เกลือ เกลือใส่แกงเท่านี้ พอประมาณเด้อพี่น้องเด้อเกลือเกลือ เกลือพอประมาณ คนให้น้ำตาลปี๊บละลายก่อนนะคะ แล้วก็ซิมรสชาติ ชิมรสชาติก่อนเด้อพี่น้องเด้อ หาช้อนเลย หาช้อนชิมรสชาติก่อน ไม่ค่อยหวานว่ะว่าปากรัศมีเป็นยังไง ต้องเติมความหวานอีกนิดนึงเหรอ พอก่อน บัดนี้คือ กล้วยที่เขาหนึ่งไว้แล้วพี่น้องเป็นอย่างแกงหนึ่งรัศมีมักสูตรนี้ต้องแช่น้ำปูนใส แล้วกล้วยเขาสิบแหล่บ่ดำ อัน แม่ เกือบ เป็นภาพที่โอเคบ่พี่น้อง มันฮ้อนเนาะ มันร้อนดีนะบ่โดนแขน ดีนะที่ไม่โดนแขน พอกล้วยเขากันหนึ่ง ดีนะไม่โดนแขนรัศมี โดนขานะพี่น้อง เดี๋ยวกันเลย ล้างคั่วไปเลย น้ำ ยางมันเสียนั้นพี่น้อง ยางกล้วย ล้างไปเลย ซิมดีก่อน เริ่มเดือดซ่อนฟองแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ซ้อนฟองกะทิก่อน จักสิต้มอย่างไว้เนาะ บ่รู้นะมันหวานบ่สะใจ จังสะใจรัศมี ซิมน้ำใดก็คือบ่สะใจจะเทื่อ ใส่ใบเตยลงไป แล้วก็ใส่หัวกะทินะพี่น้อง ใส่หัวกะทิลงไป กับเป็นอันเซตพิธี เซตซับ กล้วยบวชชีของรัศมี เดี๋ยวสิยกไปไว้พุ่น ถ้าเขาใส่ ใส่กะทิอ่าหัวกะทิแล้วก็ยกเลยนะพี่น้อง น่ากินบ่ เดี๋ยวให้เบิ่งกันเด้อ ยกเลยอย่าให้กะทิหัวกะทิเดือด เดี๋ยวสิยกไปไว้ตั้งตั้งเตาแก๊สไว้ สิได้ทานเด้เนาะ โอ้สิได้ทานเนาะจักเสร็จอย่างเนาะพี่น้องเนาะ เสียดายทาน ต้มหน่อไม้ไว้ซะบ่เนาะ เอาหน่อไม้มาต้มไว้บ่เสียดายทาน เนาะ หน่อไม้มาทุบต้มหน่อไม้เป็นหน่อเนาะพี่น้อง ก็ขอจบคลิปทำกล้วยบวชชี กินข้าว ช่วงนี้เทศกาลกินเจเฮ็ดแล้วก็สิแจกจ่ายพี่น้อง อ่าขอได้บุญนำกันอนุโมทนาบุญส่งบุญให้กัลยาณมิตรทุกท่านในช่วงเทศกาลกินเจสิบมื้อบ่เบียดเบียนสัตว์ กะที่ทำแจกคนนั้นคนนี้กล้วยบวชชีนะพี่น้องกะได้บุญนำกันเด้อให้ร่ำให้รวยสุขภาพร่างกายแข็งแรงผ่านโควิด ไปนำกัน เมื่อยเศร้าโพโพ แล่นไปแล่นมา <laughs> ขอให้ร่ำให้รวย